มีหลายคนถามค่ะว่ากินไฟเบอร์ธัญญ่ายังไงให้เห็นผล บอกเลยนะคะ กินยังไงก็เห็นผลค่ะ จะกินตอนไหนก็เห็นผลหมดเลยค่ะ หลายคนที่อยากที่จะลดสัดส่วน ลดตัวเลขนะคะ อยากให้แบบแขนขามันฟีบลง หน้าท้องมันฟีบลง แนะนำให้ชงดื่มก่อนมื้อเย็นค่ะ เพราะว่าไฟเบอร์ตัวนี้มีผงบุกด้วยนะคะ มันจะทำให้เราอิ่ม บางคนก็ไม่ทานมื้อเย็นเลย หรือบางคนอาจจะทานได้น้อยลงนะคะ สมมุติเราทานตอนเย็นมันก็จะออกเช้า ถ้าเราทานตอนเช้ามันก็จะออกเย็นค่ะ มันจะออกแบบนุ่มนิ่มไม่ปวดบิด ไม่มีส่วนผสมของยาถ่าย ตัว psyllium husk เนี่ยเป็นตัวราชินีของตัวนี้ เพราะว่ามันจะเข้าไปดึงเอาไขมันเน่าในลำไส้นะคะทำให้ของที่มันหมักหมมอยู่ในลำไส้เนี่ยมันออกมา ยิ่งเรากินเยอะทานเยอะนะคะ มันก็จะดึงของที่อยู่ในลำไส้เราออกมาได้เยอะ ต้องบอกว่าชงดื่มนะคะ ทุกวันวันละ 1-2 ซองได้เลย รสชาติดี มันเป็นสีเขียวเพราะเป็นสีของคลอโรฟิลนะคะ ไม่ได้ใส่สีเพิ่ม โปรโมชั่นนะคะ 1 แถม 1 690 2 แถม 2 แก้ว shake 1 ใบ 1,350 และ 3 แถม 3 แก้ว shake 2 ใบ 1,990 บาท กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ